สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้
วันนี้เราก็ได้เลิกแล้วนะคะ ได้เลิกไปไหน เสื้อตัวเมื่อคืนนี่หวะ อุ้ย เหน็ดทอง
อ้าวฝนมันตกเลย
พุงแข็งกันเลยเมื่อคืนฝนตกแรงมาก เราจะไปเอารถแล้วนะคะ ไปก็ไป
ล็อกไว้นี่แหละ
โอ้โหเราอัดปากกระป๋องไปนะคะ โอ้หน้าตาแต่ละคน ตื่นเช้าเหลือเกิน
2 โมงเช้า
หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ไปเจอกันที่00นะครับ เออว่าแม่มันรู้ไม่ได้เลย หลังจากที่เรามานั่งแล้วเรียบร้อยนะคะ
ดูแม่
ดูนะคะ ก็ยังเดินย่องๆอยู่
สายตามองไปทางนั้น
พ่อจะเปลี่ยนใจตอนนี้พ่อกับท่าน <laughs> รอแม่งโคตรสวยเลย เดี๋ยวเราไปดูรถ ล่าสุด มีความบึนแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวที่นั่งที่ เบาะ
อ๋อ
ไม่รู้
อะไร
ทำไมหนูไม่จำ
ไม่หนูไม่ชอบ มันขนเขาพ่อไม่ได้เยอะ แต่ว่าขนได้แค่เนี้ย เดี๋ยวเวลามันมีตังค์จะได้บอกแม่ขอเขาไปกินหน่อยที่ไหนได้เอาไปขาย
แต่อันนี้มันเป็นตัวธรรมดา
อะไรนะ
เป็นปกติมัน ต้องเป็นเบาะหนังนี่เบาะบาง
ชุดตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ มีความอยากดู หน้าตาของคนตื่นแต่เช้า ตอนนี้เราก็มาจ่ายเงินแล้วนะคะ พี่เชลเราเป็นคนพามานะคะแล้วเราก็จะไปรับรถ
มีเศษ
แล้วก็จะไปดูรถแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เดือนจะพานำทางไปนะคะ
ไม่
ขนมทานได้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอา
ไม่หิว
ไม่เป็นไรค่ะพี่เดือน
หยิบได้เลยจ้า ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะมาค่ะ
ค่ะ
เอาเลยค่ะ
ได้
บายพี่เดือนดีมาก ไปค่ะ เราก็จะไปรับรถแล้วนะคะ เออใช่เราเอาโคตรเท่เลยอ่ะพ่อ นี่ พี่เดือนก็พาเรามานะคะ เป็นคันนี้นะคะ 7736ว้าว
เดี๋ยวเปิดประตูเลยค่ะ
มาเปิดประตูดูนะคะ ติดฟิล์ม อ๋อ ถือกุญแจรถอยู่ ว้าว ข้างในพี่ๆใดๆก็คือ
มีแอร์ข้างหลังด้วย
พ่อเช็คให้หน่อย พี่ทำจัดการเช็ค
มีแอร์ข้างหลัง
นี่
ปกติมันไม่มีแอร์
ของหนูไม่มีเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเราจะทำ
อุ้ยน้องเมย์จะอธิบายในการใช้รถนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
หนูพัชดาเชิญนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพี่เดินจะอธิบายในการใช้รถนะคะ
ไม่รอเวลาก่อนเหรอ
ไม่เดี๋ยวแกอธิบายใช้รถก่อน
สะดวกกี่โมงคะลูก
9:09ค่ะ
9:09ตอนนี้9 โมง
อีก5 นาที
เดี๋ยวเดี๋ยวขออธิบายคร่าวๆก่อน ตรงนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะ
ค่ะ
เกียร์ออโต้ก็เราขับเป็นอยู่แล้วเนาะ
เป็นแล้วค่ะ
เกียร์ P R เกียร์ D
ค่ะ
นะคะ ก็เริ่มต้นอันนี้ก็จะเป็นถุงลมตรงนี้มันจะเปิดตลอดเวลา
ค่ะ
นะคะพัดลมแอร์ หน้าจอ ก็ มีบลูทูธมีวิทยุ อันนี้หน้าจอหลักก็เปิดอันนี้เข้า เพิ่มเสียงลดเสียง หาเครื่อง แต่ในนี้ไม่ค่อยใช้แล้วล่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้บลูทูธเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช้บลูทูธ
แล้วก็ ที่ไปดูไฟติดไหมเช็คค่ะ ไหนจะดูให้ ติด อันนี้ก็ปรับคอได้นะสูงต่ำ
ค่ะ
แต่แล้วแต่
แล้วแต่เรา
แล้วก็อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้โดยอัตโนมัติเนี่ยถ้าเราวิ่งไปจอดติดไฟแดงสมมติว่ารถมันดับเราก็เหยียบคันเร่ง
คันเร่ง
เราปล่อยเบรกรถมันจะติดขึ้นมาเพื่อเน้นประหยัดน้ำมันนะคะแต่ถ้าไม่อยากให้มันติดติดดับดับ กดตัวนี้ค่ะ A
ตัวไหนคะ
off นะคะอันนี้ A ก็คือออโต้ off กดไปในขณะที่รถวิ่งนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เครื่องยนต์มันจะไม่ดับถ้าเราจอด ติดไฟแดงนานเกิน1 นาทีนะคะมันจะไม่ดับนี่ก็จะเป็น ปรับสูงต่ำ อันนี้ก็จะเป็นถนน
อันนี้สูงต่ำอะไรครับ
สูงต่ำของไฟค่ะไฟมีทั้งหมด 4 ระดับ
ใส่
ค่ะแล้วก็ ป้องกันถนนลื่นนะคะส่วนเครื่องกระจกนี่อย่าเพิ่งเปิดนะคะเพราะว่าเพิ่งติดไปเมื่อวานนี้นะคะ
อาทิตย์นี้
อีกประมาณ7 วันนะ7 วันถึงเปิดเวลาเติมน้ำมันก็ เปิดประตูก่อน ฝาถังน้ำมัน เติมน้ำมัน B7 B10 20 เลิกใช้แล้วนะคะ ไม่มีละบางจำของไม่ค่อยมีขายแล้ว
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นการล็อก ประตูล็อกกระจก เดี๋ยวกดรถไปก่อน อันนี้ก็ปรับมุมมองของกระจกนี่ค่ะ
อ๋อ
ซ้ายขวานะคะ มีอะไรถามเพิ่มเติมไหมคะ
พี่เดินคะขอไอ อธิบายตรงติดไฟแดงใหม่เลยค่ะหนูมองไม่เห็น
อ๋ อเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวหนูมานั่งฝั่งนี้ดีกว่า
ได้ค่ะ ตรงไหนคะอ๋อ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อโอเคค่ะ
แล้วพอมันดับแล้ว
พอมันดับปุ๊บปกติเนี่ยเวลาเราติดไฟแดงเราต้องเลื่อนมาที่เกียร์ N อยู่แล้ว เราปล่อยเบรก
เบรก
ปุ๊บมันจะติดขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันดับบ่อยๆเราก็กดตัวนี้ในขณะที่รถวิ่ง นะคะกดลงไปเลยอย่างนี้ค่ะ
ให้มัน auto ไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตรงนี้มันจะขึ้นสั่น
ต้องกดทุกครั้งใช่ไหมคะพี่เดือน
กดครั้งเดียวก็ได้ค่ะมันจะตลอดการที่เราขับขี่นะคะ
โอเคค่ะ
ถ้ากรณีติดไฟแดงแล้วเราไม่อยู่ในเกียร์ N ถ้าอยู่ D
อยู่ดีบางทีเราเผลอบางทีเราอาจจะปล่อยเบรกรถอาจจะกระเด้งแต่ส่วนใหญ่
เหรอ
วิธีการใช้เขาจะเลื่อนมาที่เกียร์ N ทุกครั้งนะคะ P ก็จอดทุกครั้งจึงจะเอาลูกกุญแจออกมาได้นะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยว9:09เตรียมของค่ะโอเคค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเราเตรียมไหว้รถก่อนนะคะ
แล้วก็มาดูตรง
ข้างหลัง
อันนี้ส่วนใหญ่ลูกค้ากลับไปบ้านที่ผมเปิดประตูไม่ออกเลย คือเราเผลอล็อกเขาเรียกว่าประตูล็อกเด็กเราต้องกดคลายล็อกไว้นะคะตัวนี้ก็คือมันล็อกข้างล่างล็อกเด็กเล็กๆนั่งอยู่เราไม่ต้องการที่เขาให้เขาเปิดประตูออกได้รถคันนี้มันสามารถที่จะเปิดประตูออกได้เราก็กดล็อกไว้
คลายล็อก
เปิดได้ข้างนอก
ข้างในเปิดไม่ได้
ข้างในเปิดไม่ได้ นะคะ แต่ถ้าเปิดไม่ได้เราก็สงสัยเราล็อกประตูไว้นะ อันนี้เราก็เอาเปิดไปเลย มันเป็นยางอะไหล่ ยางอะไหล่นี้นะคะใส่ไปถุงดูเลยนะคะ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวมันหาย
จอดปั๊มน้ำมัน หาอีกเด่น นี่ก็เลขทะเบียนรถ
ค่ะ
ลองเอาไปเสี่ยงโชค
โอเคค่ะพี่เดือนเตรียมไหว้เลย เดี๋ยวเราจะเตรียมไหว้กันนะคะ
ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวลองฟังดูเลย
ค่ะ
แต่ว่ามันต้องเปิด
<laughs>
ทีนี้ เดี๋ยวให้ พี่มาดูแม่แรงนี้นะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
มันหักแต่เบาะใหญ่ๆ
โอเค
แอร์ตอน2ก็มี USB เสียบ
ค่ะ
ไฟอันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะเตรียมเลย
ใครจะขับเอ่ย
อะไรนะคะ
ใครจะขับเอ่ยหนูขับใช่ไหม
อ้วนจับกล้องให้หน่อย
ตัวนี้ตัวอะไรพี่
ฮะ
มันไม่มีมากนะ
มันเกียร์เราเป็นเกียร์ธรรมดากับ
อ่า เกียร์ธรรมดาได้
โอเค
ใช้ในกรณีขึ้นเขา
ขึ้นเขา
ก็คือเพิ่มแรงขึ้นนะคะ
อ้าวก็ขับดีกว่า
อ่ะ
มาพี่ธมเหรอ พี่ธม มาเปิดเลิศใส่หน่อย ครับ
พ่อประเดิมรถใหม่เลยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปกันนะคะ
เอ้ย มาเดี๋ยวหนูถ่ายให้
ขอพ่อไหว้รถก่อนวะ
ป้าป้าอะ
ได้เลยใช่ไหม
โทรศัพท์ด้วย โทรศัพท์ด้วย หยุดก่อนไหม หยุดวิดีโอก่อนไหมพี่นุ่น
นี่แล้วก็นี่
ไปเลี้ยวทางซ้าย
ขับไง ขับออกจากเนี่ย
ก็ไหนก็ขับไปก็ได้ดิ
เอา เอาหนูขับเองก็ได้มา เสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่เดือนขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่ามี
โชคดีนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ถ้าเกิดมีคนสนใจติดต่อ
กับพี่เดือนนะคะเบอร์โทร 0838091953 ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ก็มีโปร ฟรีค่าจดทะเบียนนะคะ ค่ะค่ะสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะทุกคนขึ้นรถ กลับกันค่ะ